สวัสดีครับ ผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแนวทางการซ่อมทีวี Samsung 32 นิ้วกันนะครับ อาการเสียของเครื่องนี้นะครับ ไฟเข้าปกตินะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับอ่าหลอด แอล อี ดี backlight หน้าจอติดนะครับ แต่ไม่มีภาพนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอ่าหน้าจอกันนะครับอ่าสังเกตหน้าจอจอมืดนะครับ ไม่มีภาพนะครับอ่าถ้าเราเอามือเคาะหน้าจออย่างนี้นะ จะมีแสงแวบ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 นะครับ ออกตามนิ้วมือเรานะครับ อาการนี้คืออาการจอเสียนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปตรวจซ่อมกันดูครับว่าอาการจอเสียของ Samsung 32 นิ้วเราจะสามารถซ่อมได้ไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สิ่งที่เราจะมาทำการตรวจซ่อมนะครับ จะอยู่ที่สายแพเส้นแดงๆนี้ครับ สายแพเข้าจอนี้นะครับ เราจะมาตัดสัญญาณตัวนี้นะครับ มาดูมาดูที่หน้าจอนะ ซี เค วี หนึ่ง ซี เค วี สอง ซี เค วี บี สอง อ่าแล้วก็ ซี เค วี บี หนึ่ง นะครับสี่เส้นนี้นะครับ เราจะมาตัดนะครับ ก่อนจะเข้าจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะตัดตรงไหนนะ เราจะมาลองตัดนะครับอาการจอเสียนะครับ บางเครื่องก็ซ่อมได้ บางเครื่องก็ซ่อมไม่ได้นะครับ อ่าเราจะมาดูตรงนี้นะ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีสองฝั่งนะ อันนี้ อันนี้อยู่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายจะอยู่จุดนี้นะครับ อ่า ซี เค วี เราจะมาตัดอยู่ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้นนี้นะครับ อ่า เราจะตัดตรงนี้ออกนะครับ อ่า เราก็เลือกตัดเอานะครับ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มันมีสองข้างนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมามาลองตัดข้างนี้ดูก่อนนะครับ อ่า มาดูข้างนี้นะมันอยู่ตรงไหน อ่า มาดูข้างนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมกล้องก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวซูมกล้องดีๆก่อน อ่า ฝั่ง ฝั่งนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้สี่เส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ เราจะมาตัดตรงนี้นะครับ อ่า ตัดสี่เส้นตรงนี้ออกดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัดออกแล้วมันจะมีภาพขึ้นมาไหมครับ อ่า ถ้า ถ้าเราตัดแล้ว อ่า มันไม่มีภาพเราก็ต่อคืนนะครับ มันจะยากตรงต่อคืนนี้นะครับ แล้วก็มาตัดอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งแรกที่ผมชี้ให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมหาอะไรมาตัดลองดูก่อนครับ อ่า ตัดให้ขาดอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัดให้ขาดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับ ว่าภาพจะสวยงามไหมนะครับ อ่า โอเคครับ ภาพสีสวยใสมากเลยนะครับ ถ้าใครเจอปัญหานะครับ อ่า ไฟเข้า อ่า แบ็คไลท์ติด จอมืดไม่มีภาพนะครับ Samsung 32 นิ้วนะครับ ก็สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับ ผมช่างสามหัดซ่อม สวัสดีครับผม